บ้านนี้เอาไหม ตอนนี้อยู่ที่จิบลิมิวเซียม คนว่าโตโตโร่ค่ะ ก็จองมาหลายเดือน
In my head, voices loud with what we said here.
คนนี้สิ
โอเค
เมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสเขาไม่มีตั๋ว พี่พีไม่มาเราเลย ให้ในส่วนพี่พีเขาไป
My breath, your voice, my sweat, your lies, my mouth, your touch, my dreams, your eyes, I lost, our loves, our lives. To think the things I thought before, find the life you loved and more here by my side. And every time you swallows me and takes your soul to me.
อยากกินเป็นเซตอะ ของทอด อยากกินของทอด ลุยเลย จัดเต็ม เราอยู่ที่ ฮิจิโอจิ เป็นเมืองที่มีพิพิธภัณฑ์จิบลินะคะฝรั่งก็เลยเยอะนิดนึง
Barking.
มาแล้ว น่ากินมาก
Licking my lips,
ดีงามหนังไก่กรอบมาก นี่ชิมนี้เหรอ ดูน่ากินอ่ะเป็นเตา นี่หมูทอด พอๆกัน อร่อย แต่ร้านน่ารักอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ อยากเล่นหรือกลัวไม่รู้ <laughs> ลูก เออ เอาดิ เอา sorry โอ้ยเดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว มี choc ไหมนี่ไง
อืม
white choc milk choc
ไม่คือ
อันนี้ลอสันแบบทุกอย่าง100 เยนนะคะจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีลอสันอีกแบบที่เป็นแบบแพงด้วยนะฮะ ทุกอย่าง100 เยนจริงๆดูสิ อ๋อ พ่อทิ้งอีกแล้ว พ่อทิ้งทุกร้านเลยอ่ะ อันนี้ส้มคืออันละ100 2อัน200อย่างเงี้ย เนี่ย100 เยนหมดเลยดูสิ เฮ้ยน่ารัก อะไรวะ วิปครีมโรดูดิ เป็นลูกกระต่าย100 เยนเองทุกอย่าง100 เยน
ขวดใหญ่ก็100 เยน
เธอ ขนมขนม แต่ของก็อีกเกรดแล้วนะ
ไม่หรอกมัน
คัดมาแล้วน่ะ
เลือกมาแล้วให้มันขาย100 เยนได้
อันนี้เจ๋ง สบู่เท้า <laughs> คนสำหรับคนที่เท้าเหม็นนะไหนเอาทาหน้าดิ โอ้ยล้างหน้าก็ได้เนี่ย ซื้อละมาซื้อเต็มเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเครปไอติมอ่ะ
โอ
น่ากิ้น มีเครื่องสำอางอันนี้เลิศมาก เป็น powder lip คือเป็นแป้ง แต่พอมันโดนปากปุ๊บติดทนสุดๆเนี่ย ติดเอาไม่ออกเนี่ย แล้วจะมาชอบของถูก <laughs> ขนม รสทาราโกะ ไอไข่กุ้งอ่ะ ไข่ปลา ยาดมมาแล้ว
อ่าโป๊ยเซียนเปล่า
ที่ไม่เคยมีรายการญี่ปุ่นไง เลิศ10,000 เยน
เครื่องสำอางส่วนใหญ่
ขนมส่วนใหญ่ต่างหากเราช่วยเขาหน่อยได้เร็วๆありがとうございます Thank you. บายบายจงกีบายบายเครื่องสำอางบายบายญี่ปุ่น สี่ใช่ป่ะเผ็ดเผ็ด
อืม
ไปลุย กินราเมงกัน
เคยผิดหวัง
เธอจะเอาเส้นเยอะกว่าเดิมไหม
รักที่ฉันเคยมั่นใจ
เพิ่มเส้นฟรีด้วยอะ
จากคนคุ้นเคยกลับเป็นใช่ไหมแต่วันนี้ฉันได้มีเธอใก
น่ารักมาก
บอกว่าอะไร
ล้ๆ
เอาเส้นแข็ง
ความทุกข์ใจ
คาตาเมะ มื้อสั่งมาราเมง
เธอ
รอบดึก หน่อย
อยากให้รู้
แล้วเบอร์หนึ่งของเรา
ว่าฉันรักเธอมาเท่าไร
เอาเส้นแข็งหน่อย นี่เผ็ด
มาจนล้นใจไม่เคยน้อยลงและจะรัก
น่ากินเนาะ ให้กี่ดาว
ถึงวันที่ฉันต้องไป จะอยู่ตรงนี้จนหมด
ซุปที่นี่แปลก
ลมหายใจ
แต่อร่อยนะ
ฉัน
จริงเหรอเป็นยังไง
ลองชิม
รักเธอเกินกว่าใคร
ลองชิมบ้าง ให้กี่คะแนนดีนะ
และฉันไม่ขออะไร ขอเพียงแค่มีเธอ
อ้วน
อ้วนเหรอ
มัน ลอยขึ้นมาเลย เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินมันๆนะครับ3 ดาว 3 ดาว
ขอแค่เธอยืนอยู่ตรงนี้ ฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเธอ เพราะทั้งใจทั้งหมดตอนนี้